ไปดูการเมืองกันบ้างนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางสวเขาออกมาประกาศเลยว่าเดี๋ยวจะขอเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมตินะตามมาตรา 153 ซึ่งกติกาเนี่ยก็คือต้องไปรวมชื่อให้ได้
ค่ะ
84 รายชื่อ ก็คือ 1 ใน 3 ของ 250 สว ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถึงจะสามารถขอเปิดอภิปรายรัฐบาลได้ เพราะว่ามีหลายเรื่องนะที่สวเขามีความเป็นกังวล
ค่ะ
มีความเป็นห่วงเนี่ยเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องที่มาสสรหรือแม้กระทั่งเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอะที่ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาซักฟอกรัฐบาลกันเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าจนถึงณตอนนี้การรวมเสียงสวยังไม่ถึง 84 เลยพี่กรณ์ท่านผู้ชม
เอา
ยังไม่ถึง 84 เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงก็ไม่สามารถจะเปิดอภิปรายได้คำถามต่อมาคือ
อืม
เอ๊ะ ในสว 250 คนเนี่ยไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันเหรอ
ค่ะ
มีการล็อบบี้หรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ล่าสุดสวตัวตึงอย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์ออกมาพูดตรงๆเลยว่ายอมรับว่ามีการล็อบบี้เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ให้เปิดอภิปรายลองฟังเสียงหน่อยนะครับ
อ่า
ตามตรงว่า สมาชิกหลายคนก็ไม่รับรองให้ หรือไม่ร่วม นะ ก็ บางคนก็พูดกันตรงๆอ่ะ ว่ามีคนมาขอมั่ง นะ มีเป็นพวกกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเราก็พยายามอธิบายว่าอันนี้มันเป็นเรื่องหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา นะ ก็เลย เป็นความยากลำบากอยู่ระดับหนึ่ง ว่าจากสว250 คนเนี่ย จะได้84 เสียงคือ1 ใน 3เนี่ยนะ จริงๆถ้ามันไม่มีใครมาล็อบบี้ปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ยจริงมันก็ครบไปนานแล้ว
นี่ชัดเจนเลย ถ้าไม่มีใครมาล็อบบี้เนี่ยป่านนี้ครบไปนานแล้ว ขอเปิดอภิปรายได้แล้วนะครับ นี่เป็นคำยืนยันจากคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภานะครับ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่ก่อนหน้านี้ก็เดินหน้าจะเปิดอภิปรายรัฐบาลตามมาตรา 153 นะครับ แต่ทำยังไงคะแนนเสียงสวก็ไม่ถึง 84 เสียงหรือ 1 ใน 3 ของ 250 สักทีนึงซึ่งวันนี้ก็ออกมายอมรับนะครับว่ามีกระบวนการล็อบบี้เพื่อให้คะแนนเสียงสวที่จะเปิดอภิปรายไม่ครบนะครับทำให้ตอนนี้มีชื่อสวที่แจ้งความจำนงอภิปรายไว้เนี่ย80 คน ซึ่งต้องการให้ได้ 84 เสียง และที่จริงเนี่ยอยากจะได้เสียงสวเพิ่มอีกเพื่อป้องกันสวบางส่วนถอนชื่อ โดยคุณเสรีก็บอกนะครับว่าการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดา เสียงจะไม่ถึงเพราะสวไม่เห็นด้วยก็รับได้แต่สิ่งที่ไม่ควรทำคือการล็อบบี้เพื่อสกัดกั้นกระบวนการทางการเมืองนะครับสวเสรีท่านมองว่าหากไม่มีการล็อบบี้เสียงสวที่จะเปิดอภิปรายคงถึงไปนานแล้ว อยากบอกว่าสิ่งที่จะอภิปรายเนี่ยไม่ใช่อภิปรายเพื่อล้มรัฐบาลนะแต่เพื่อให้รัฐบาลมาชี้แจงทางออกของประเทศ ใครก็ตามที่มีแนวคิดจะไม่ให้ มีผู้สนับสนุนญัตติครบ 84 เสียงก็ถือว่าคิดผิดนะครับ
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งตัวตึงนะคะ คุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สวที่ยอมรับว่ามีกระบวนการล็อบบี้คะแนนเสียงสวจริงๆ แล้วโน้มน้าวว่ารัฐบาลเพิ่งมาบริหารประเทศ และรัฐบาลกังวลว่าจะมีการอภิปรายไปที่คนชั้น 14 อีก ก็เลยอยากจะบอกว่ากรณีพูดถึงคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่รักษาตัวนอกเรือนจำมากกว่า 120 วันแล้ว ต่อไปค่ะ โอ้โห สวกิตติศักดิ์ว่ายังไงรู้ไหมในอนาคตเนี่ยคุณทักษิณจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะคะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
ยังไงฮะ รอ ครับ
ได้ฟังหลาย ๆ ฝ่ายแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ย บอกได้เลยว่า กรณีคุณทักษิณนั้น อนาคตจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นะแล้วก็ เรื่องสลับซับซ้อนมากมายสำหรับคุณทักษิณแล้วว่างๆหลัง ถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง เรื่องหลาย ๆ เรื่องที่มันเป็น กระทบกับความ กระบวนการยุติธรรมนะตรงนั้นเป็นหลัก แล้ว <coughs> มันจะเป็น จารึกไว้ว่ากรณีอย่างนี้มันเป็นเรื่องประหลาดไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเป็น ผมถึงบอกว่าไม่เกิน ที่จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
นี่มีทิ้งปริศนาด้วยนะว่ามันมีเรื่องที่เดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟัง
นั่นน่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเพราะว่าผมเคยคุยกับสวกิติศักดิ์ในรายการเปิดโต๊ะข่าวเหมือนท่านก็พูดเชิงๆเนี่ยประมาณว่าเดี๋ยวจับตาอาจจะมีการเปลี่ยนนายกก็ได้
ค่ะ อุ้ย
พูดแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เป็นการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ก็ว่ากันไปนะครับส่วนอีกหนึ่งท่านก็คือสววันชัยสอนสิรินะครับท่านก็บอกว่าตนเองเนี่ยยังไม่ได้ลงชื่ออภิปรายยังรอดูสถานการณ์อยู่แต่ถ้าเปิดได้ก็จะร่วมอภิปรายนะครับแล้วก็ยอมรับว่ามีการล็อบบี้ทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องปกติเท่าที่ทราบตอนนี้มีเกือบ 80 คนเหลืออีกประมาณสัก 6-7 คนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเพียงพอเพราะควรจะเกินจากที่กำหนดไว้ 10 คนเนี่ยเนื่องจากว่าพอใกล้วันอภิปรายอาจจะมีสวถอนตัวก็ได้ทางสววันชัยก็บอกนะครับว่าการที่สวจะเปิดอภิปรายมองได้2มุมมุมแรกก็มองเป็นเรื่องบวกที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงและสวจะได้ใช้หน้าที่ตรวจสอบให้เป็นประโยชน์นะครับแต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะมองว่าสวกำลังถล่มรัฐบาลเนี่ยก็มองได้เพราะคนที่เป็นพวกเดียวกันอาจไม่ทำแบบนี้อาจใช้การตั้งกระทู้ปรึกษาหารือมากกว่าอภิปรายนะครับ ส่วนเรื่องคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นประเด็นหลักไหมสววันชัยท่านก็บอกว่ามีบางกลุ่มที่มองดูแล้วว่ากว่าจะอภิปรายก็น่าจะไปถึงช่วงเดือนมีนาคมเผลอๆคุณทักษิณจะครบ6เดือน
อืม
อาจได้รับการพักโทษไปแล้ว พอถึงวันอภิปรายจริงๆเรื่องนี้ก็น่าจะจบไปแล้ว เดี๋ยวเราติดตามว่าสรุปแล้วจะ มีเสียงครบ84เสียงในการขออภิปรายได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ